ว่าเมื่อเช้าได้ปรารภน้อยหนึ่ง เกี่ยวกับพระรัตนตรัยของเฮา ได้ปรารภหน่อยหนึ่ง แม้แต่พระสงฆ์ได้บวชเฮียนเขียนอ่านศึกษาเล่าเรียน ก็ยังบ่เชื่อ 100% คันเชื่อ 100% อีหลีนี่บ่คิดสิก <laughs> เนาะ คันคิดสิกยามใดแสดงว่าบ่เชื่อ 100% ขนาดหลวงปู่แท้ๆ ยังอยากสึก แก่แล้วว่าซั่นเถาะ เพราะสิเข้ากะโลงนะ ก็ยังคิดอยากสิกอยู่ เป็นหยังมันจะเป็นจั่งซั้น หั้นบ่เชื่อ 100% เพราะฉะนั้นจิตของคนเฮาเนี่ย ควรฝึก ฝึกให้มันเกิดความรู้ ฝึกให้มันเกิดปัญญา ฝึกมัน คันบ่ฝึกแล้วมันโง่ จิตนี่มันโง่ เป็นหยังมันจะโง่ ก็เพราะว่ามันขาดหมู่ดี มันขาดหมู่ดี มันไปหลงเชื่อหมู่บ่ดี เพราะว่าจิตของเฮามันมีหมู่อยู่สอง หมู่ดีก็มี หมู่บ่ดีก็มี มันมีอยู่สองคน เนี่ยมาจิตของเฮาบ่ฝึกบ่ฝนบ่อบรม มันก็มีหมู่ของมันคือกัน คือหมู่บ่ดี มันก็เลยพาให้ <coughs> คิดไปตามอำนาจของความบ่ดี คิดบ่ถูก อย่างบวชเข้ามาแล้วจั่งซี้ ความจริงแล้วเสียดาย เสียดายมันนะ เสียดายพระ เสียดายเณร แต่ญาติโยมบางคนก็บ่ค่อยเข้าใจ เราคิดว่าการบวชเนี่ยเป็นของเล่น บวชตามประเพณีเท่านั้น เราบ่ได้พิจารณาถึงว่าพระพุทธเจ้าพระองค์เสด็จออกบวชเพื่ออะไร เราบ่คิดนะ ให้ลูกบวชก็เพราะซ้ำซ่านี่แหละ บางคนนะ บวชจักหน่อย 7 มื้อ 15 มื้อ เดือนหนึ่ง 3 เดือน พอได้เห็นชายผ้าเหลืองกับพ่อดอกหลาเอ่ย พ่อกับแม่บางคนนะ เราคือกันกับพุทธศาสนานี่เป็นของเล่น พิธีกรรมนี่เป็นของเล่น บวชเป็นของเล่น นั่นเป็นสิ่งที่น่าคิด เพราะฉะนั้นจั่งบ่คิดคือหมู่ปานใดบางเทื่อก็นี่ คิดแพงพระแพงเณร จังว่าต่อไปนี่ย่านในคิดใหม่อยู่ดอก ถ้าผู้ใดบวช แล้วจะสึกอยู่ไม่ต้องบวช อยู่นี่ ย่านได้เอาปนันอยู่ดอกต่อไปนี้ คิดไว้ตั้งแต่เริ่มแรกจะมาอยู่วัดเก่า ปี 2535 คิด ถ้าผู้ที่จะอยู่ด้วยกันคือจะต้องตั้งใจอยู่ในพระศาสนาตลอดชีวิต ผู้ใดจะบวชด้วยก็จะต้องบวช อย่างพระพุทธเจ้า บวชตลอดชีวิตเลย ย่านได้เอาปนันอยู่หน่อยจะหน่อยความคิดนี่มันยังบ่ทันได้ลืมปานใดวันนั้น เบิ่งแล้วญาติโยมน่ะคือกับของเล่น เสียดายธรรมเสียดายวินัย ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ สูงอีหลีมีค่าอีหลี แต่คนเราทำเล่นๆบางคนนะ บวชเล่นๆบวชแล้วไม่ได้ซาบซึ้งในธรรมะอะไรเลยก็มี ก็เลยกลายเป็นประเพณีเฉยๆอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านกล่าวเรื่องเกี่ยวกับการบวชของโบราณ บวชรับ บวชลับ บวชเล่นบวชลองบวชคลองประเพณี บวชหนีสงสาร บวชผลาญข้าวสุก บวชสนุกตามเพื่อนบวชเปื้อนศาสนาบวชหาของเล่น โบราณกล่าวเอาไว้ บวชรับ ปากไว้กับเจ้าพ่อ รับปากไว้กับต้นโพ รับปากไว้กับหลวงพ่อรับปากไว้กับหลวงพี่ รับปากไว้กับพ่อกับแม่ เป็นต้น รับปาก จึงได้บวช เรียกว่าบวชรับ ว่าง่ายๆว่าบ่น ก็ได้ว่าจังเถอะ บางคนบวชลับๆลี้ๆบวชลับๆมาจังเถอะ ตัวเองประพฤติผิด กฎหมายบ้านเมืองมาแล้วก็มาบวช จังสี่เป็นต้นว่าจังเถอะ หรือบวชเข้ามาแล้วเนี่ยไม่ค่อยเอาใจใส่ งานปริยัติก็ไม่เอาฐานงานพระศาสนาอะไรก็ไม่เอา ขี้เกียจสันหลังยาวตื่นสาย บ่เอาเถ่าบ่เอาฐานนั่นเถอะ หนักไม่เอาเบาไม่สู้ไหว้พระสวดมนต์ทำวัดก็ไม่ค่อยเอา ขี้เกียจ พอหลบๆซ่อนๆอยู่ได้แต่ละบอนอยู่ก็ไม่สง่าผ่าเผยมัน พออยู่ได้ ลับๆลี้ๆ คนนั้นว่าหน่อยก็ไปเสียวัดใหม่คนนั้นว่าหน่อยก็ไปเสียวัดใหม่ เรื่อยไปว่างั้นแต่อย่างนี้ก็มี บวชเล่น บวชเล่นๆไม่ได้ตั้งจิตตั้งใจไม่ได้มีศรัทธาอะไร คำว่าเล่นๆก็คงคิดว่าคงทราบ ไม่ได้ตั้งใจอะไรเลย บวชเล่นๆ โดยไม่ได้ทราบซึ้งถึง จุดประสงค์ของการบวช บวชเล่นๆบวชลอง ทดลองดู เนี่ยทดลองดู ว่าการบวชจะเป็นอย่างไร อดข้าวเย็นนี่เป็นอย่างไร ประพฤติพรหมจรรย์นี้เป็นอย่างไร บวชเข้ามาแล้วเนี่ยยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดคิดทำอย่างไร ท่านปฏิบัติอย่างไรท่านอยู่กันอย่างไร บวชลองดู บวชคลองประเพณี ก็คิดอีกแบบหนึ่ง เราเป็นชาย ควรบวช เพราะประเพณีของไทยเรานั้นจะต้องบวช พ่อแม่ปรารถนาอยากจะให้ลูกบวชตามประเพณี เนี่ยคิดอย่างนั้น ก็เลยบวช ส่วนบวชหนีสงสารนั้น บวชอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหล่าพระอริยเจ้าทั้งหลาย ที่ตั้งจิตตั้งใจบวชอุทิศ ชีวิตเพื่อพระศาสนา หนักเอาเบาสู้ ตายเป็นตายเป็นเป็นเป็น มอบกายถวายชีวิตอุทิศแด่พระรัตนตรัยจริงๆศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย ก็ตั้งใจศึกษาจริงๆเวลาประพฤติปฏิบัติก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติจริงๆโดยไม่มีใครบังคับ เพราะมีศรัทธา แต่ว่าศรัทธามันตั้งมั่น ในเมื่อมีศรัทธาวิริยะย่อมเกิดขึ้น ทำให้เกิดความขยันหมั่นเพียร การศึกษาเล่าเรียนท่องบนสาธยายการประพฤติปฏิบัติขัดเกลาจิตใจให้มันห่างจากความโลภความโกรธความหลง เอาจริงว่างั้นเถอะ บวชตลอดชีวิตเลย เรียกว่า บวชหนีสงสารการเกิดการแก่การเจ็บการตาย เป็นสิ่งที่ลำบากลำบน ไม่ควรที่จะยินดีในการเกิดไม่ควรที่จะยินดีในการแก่ไม่ควรที่จะยินดีในการเจ็บป่วย ไม่ควรที่จะยินดีในการตาย การเกิดการแก่การเจ็บการตายเต็มไปด้วยความทุกข์ เราจะตั้งใจบวชอุทิศชีวิตต่อพระรัตนตรัย ประพฤติปฏิบัติเต็มความสามารถ ตายเป็นตายเป็นเป็นเป็น เรียกว่าบวชหนีสงสาร บางคนก็บวชผลาญข้าวสุก บวชเข้ามาแล้วไม่ค่อยเอาเท่าอาถานอะไร กินกินนอนนอน เรื่อยไปว่างั้นเถอะ พอได้อยู่ได้ฉันแล้วก็พอแล้ว ทำให้ข้าว สุกของชาวบ้านหมดไปเปล่าๆ อย่างที่ท่านกล่าวคำกลอนไว้บางบทนะ บวชเพื่อกินอิ่มอุทรนอนเหมือนสัตว์ บวชเพื่อเล่นสารพัดดั่งชาวบ้าน บวชแล้วหลงคงโง่ตลอดกาล หวังนิพพานบวชแล้วบำเพ็ญธรรม กินกินเล่นเล่นไปเรื่อยๆว่างั้นเถอะ บวชผลาญข้าวสุก เปลืองข้าวสุกของพอไม่ออกซื่อๆว่าท่านเถอะ ความหมาย บวชสนุกตามเพื่อนเห็นเพื่อนบวชก็ เราควรบวชเถอะ เห็นเพื่อนบวชก็เรามีเพื่อนแล้วควรบวช เวลาสึกก็จะได้สึกด้วยกันบวชก็จะได้อยู่ด้วยกันอะไรต่างๆทำนองนี้ <coughs> เห็นเพื่อนบวชแล้วอยากบวช บวชเปื้อนศาสนา บวชเข้ามาแล้วนอกรีดนอกรอยพระธรรมวินัย เพื่อนเพื่อนอยู่ในขอบเขตแห่งธรรมแห่งวินัย ตัวเองนอกรีดนอกรอยธรรมวินัยเป็นต้น อันนี้เรียกบวชประทุษร้ายพระศาสนา คือความประพฤติไม่ดีนั่นแหละเป็นการทำลายอย่างมหันต์ ทำลายพระศาสนาอย่างมหันต์ เพราะจะทำให้ผู้พบเห็น เสื่อมศรัทธา คนที่ไม่เข้าใจในหลักคำสอน ก็เหมากันหมดว่า ศาสนาเป็นอย่างนี้หรือ พระสงฆ์สามเณรเป็นอย่างนี้หรือ โดยเขาไม่สามารถที่จะแยกแยะออก คนละส่วนได้เขาก็เลยเหมาเลย ก็เลยคลายศรัทธาจากพระศาสนา นั่นมันเป็นการทำลายอยู่ พระสงฆ์สามเณรประพฤติไม่ดีเนี่ย เป็นการทำลายพระศาสนา ทีนี้ประการสุดท้ายบวชหาของเล่น บวชเข้ามาแล้วก็ สเตอริโอ บ้าง เกมบ้างหรืออะไรต่างๆบ้าง เล่น สนุกเพลิดเพลินสนุกสนาน อะไรในทำนองนี้ว่างั้นเถอะ อันนี้โบราณท่านกล่าวเอาไว้ มี8อย่าง9อย่าง ในเรื่องการบวช ชาวบ้าน บางคนก็เข้าใจในหลัก ตั้งใจอยากจะให้ลูกเนี่ยบวชจริงๆไม่ใช่บวชเล่นๆเพราะฉะนั้นจึง ปรารภให้คณะครูบาอาจารย์พระสงฆ์สามเณรญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง สงสารเหมือนเถอะผู้ที่ยังไม่เข้าใจ คิดว่าการบวชเป็นของเล่น หลักธรรมหลักวินัยนี้เป็นของ พระอริยเจ้า เป็นของพระพุทธเจ้า ผู้ที่หมดกิเลสแล้ว เป็นถึงพระพุทธเจ้าตรัส เอาไว้ แสดงเอาไว้ บัญญัติเอาไว้ ให้พุทธบริษัทประพฤติปฏิบัติ มีข้อปฏิบัติ ให้ถูกต้องเพื่อเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ ไม่ใช่บวชเล่นๆ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเห็น ผู้ใดบวชเล่นๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าพิจารณา พอเห็นไปเห็นมาเห็นไปเห็นมาคล้ายๆกับว่าเป็นของเล่นไปเลยพระศาสนาเรา ไม่ได้จริงจังอะไร บวชเข้ามาก็ปล่อยปละละเลยไม่ดูไม่แลไม่พร่ำไม่สอน อันแนวความคิดในเริ่มแรกเนี่ย อาจจะได้เอานำมาใช้ บอกง่ายๆว่าย่าน ได้ขึ้นเอามาใส่อยู่ปะจ๊ะ แต่ว่าทุก รูปทุกนามเนี่ยส่วนมากปัจจุบันนี้ ก็ไม่ค่อยตั้งใจบวช 100% เท่าใดนักหรอกความจริงการบวชตามประเพณีมันก็ดี ดีกว่าไม่ได้บวชซะเลย ดีกว่าไม่ได้บวชซะเลย ส่วนมากแล้วที่เป็นครูบาอาจารย์ เป็นพระมหาเถระ พระสงฆ์สามเณรเรา แรกๆก็ไม่ค่อยมีศรัทธาเท่าใดนัก อาจจะมีบ้างแต่ไม่มาก พอบวชเข้ามาแล้วเนี่ย ได้ศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติ อย่างจริงๆจังๆว่างั้นเถอะ จนเข้าใจตามสัจธรรม ว่า โลกของเรานั้น มันเป็นอย่างไร เข้าอกเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง สามารถที่จะทำลาย สิ่งที่ร้อน ให้มันสงบเย็นลงไป ได้ดื่มด่ำรสพระธรรม หรือได้ศึกษาแล้วเกิดศรัทธาปสาทะ ความเชื่อความเลื่อมใสอย่างแท้จริงในคุณของพระรัตนตรัย แล้วก็มอบกายถวายชีวิตอุทิศ ในพระศาสนาของเรา คือพูดง่ายๆก็คือบวชตลอดชีวิตตั้งใจได้ ส่วนมากแล้วเป็นลักษณะอย่างนั้น